ข้างในได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนกิ๊กก๊อกอยู่
โจรขึ้นห้องแล้วเหรอ
คุณผู้ชมครับโจรขึ้นห้องครับผมโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้อะไรครับเนี่ยไม่ใช่
คือเตียงเนี่ยสำคัญมากบูมเป็นคนลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของตี ตายแล้วอุ้ยขึ้นเตียงกับพี่
เดี๋ยว
ขึ้นเตียงกับพี่
พี่ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนเรายังทำงานกันอยู่คุณผู้ชมยังดูเราอยู่ผมไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกบัดสี
เอาเหรอคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่ I love มาก
Daybed นี่ daybed ผวนว่าเดทเบก็คืออ่ะซ้อมตายให้ดูเลยหนึ่งทีหยอกหยอกแต่มันนั่งสบายไหม
นั่งสบาย
กันนะครับ
นี่ตั้งกล้องตรงเนี้ยแล้วฉันก็รีวิว
เต้น TikTok เหรอ TikTok เหรอนี่
ทำแบบอาหารทิพย์ปะล่ะ
ได้เอ้ยผมเต้นได้นะว่าไปครักนี่ฮะไม่ได้ครัวไทยใช่ไหม
อะไรเยอะแยะ ใช่
ไม่ได้แบบควันกลิ่นอะไรยิ่งใหญ่
no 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 เราไม่ได้แบบว่าทำแบบพริกแกงหรืออะไรขนาดนั้นแต่เรา
เพราะฝีมือเราก็ไม่ถึงนั่นแหละเรื่องของเรื่อง
ไม่ได้เราตั้งแต่โขกก็คือกากตามนี้เลยอะไรอะอะไรก็คือห้องน้ำเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่า บางคนอะใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำมาเป็นชั่วโมง
ใช่โดยเฉพาะคุณถูกไหม
ใช่ คือกระจกของเขานะคะคุณต้องบอกก่อนเลยว่าผู้หญิงอย่างเราอะเนาะเรื่องของการทาครีม
โอ้โห อ่ะ
การแต่งน่งแต่งหน้าหรืออะไรกระจกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
สำคัญนะ
คือมันใหญ่ถึงขั้นที่แบบว่าถึงแม้ว่าใครครีมเยอะอย่างบูมเป็นคนครีมเยอะมาก
เออ
วางชั้นเนี้ยก็ไม่พอหรอก
นี่ขนาดทาแล้วนะนี่ขนาดดูแลแล้วนะ
โถเอ้ยอยู่ไอขอให้ผิวหน้าดีเท่าวัยพี่นะ
นิดนึงอ่านให้ดูหน่อยไปแต่แต่แต่ แต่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  แต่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 
สระผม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 
พอแล้วนี่ก็บ้าจี้ให้เล่นอะไรก็เล่นหมดเลย
รู้สึกว่าอันนี้มันตอบโจทย์เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบูมของเยอะก็จะมีพื้นที่ใช้สอยที่เราสามารถที่จะเก็บของได้
บางทีเป็นของเราบ้างของผู้ชายบ้างแหละ
ใช่ก็แล้วแต่บางทีก็เป็นของที่เราขโมยมาแฮ่ พี่ปูนทำอะไรเนี่ยซ่อมจักรยานเห
เฮ้ย
อะไรยังไงเนี่ย
รอ
อยู่ๆพี่ก็มาซ่อมจักรยานอยู่บนคอนโดของเดนิมจตุจักรเนี่ยนะ
ทุกอย่างมันครบจริงๆ
ครบจริงๆใช่ไหมพี่
ครบไหมคะ
ครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครบแล้วห้ามเลิกนะคะ
พี่ครับมุกนี้ผมว่าน่าจะพี่ยุคเด็กๆเขาก็เล่นกันแล้ว
เดี๋ยวสะบัดผมกันเหมือนไทเกอร์
เฮ้ยโอ้
โอ้ฟาดหน้าหนูเลยผมพี่อะ
เดี๋ยวผมทิปกันแล้วเจออะไรน่าสนใจบ้างพี่
คุณเข้ามาแล้วคุณรู้สึกไง
ผมรู้สึกว่าโออา
กว้าง
feel like home ไง เหมือนอยู่บ้านเลย
มันไม่เหมือนอยู่คอนโดนะ
เอาเซลครับมาปิดกันขายหน่อยครับผม
เดี๋ยวก่อนครับพี่นะ